ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ที่อีสานขณะนี้ทุเรียนทางอีสานนี่ผจญกับฤดูหนาวหรือว่าน็อกอากาศหนาวค่อนข้างที่จะรุนแรงมากนะครับ ในปลายเดือนมกราคมตั้งแต่กลางเดือนมกราคมเป็นต้นมา ต้นที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้เมื่อก่อนนั้นมีใบจำนวนมากพอสมควร แต่ว่าร่วงหล่นลงไปเยอะ แล้วก็สภาพความชื้นสัมผัสทางอากาศนั้นเบาบางมาก จึงทำให้สภาพการร่วงของใบนั้นเป็นไปอย่างรวดเร็ว ทีนี้แนวทางในการแก้ไขที่เรากำลังดำเนินการแก้ไขอยู่ณขณะนี้ก็คือเราจะต้องมีการให้น้ำเพิ่มขึ้นเป็นวงกว้างๆนะครับ ต้นที่เรากำลังทำการสปริงเกอร์น้ำนี่เราก็จะให้น้ำทุกวันเลยครับต่อไปนี้ ประกอบกับ อุณหภูมิในวันข้างหน้าน่าจะสูงขึ้น เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นก็จะทำให้ระบบรากของเขาเริ่มปรับตัวในการที่จะแตกรากชุดใหม่ การที่ได้รากชุดใหม่นั้นก็จะทำให้ยอดชุดใหม่แตกตามมานั่นเองนะครับ ส่วนทางดินนี้นะครับท่านสามารถที่จะใส่ปุ๋ย ในการบำรุงเอาใบเอายอดได้เลยนะครับ นับจากนี้เป็นต้นไปของเราก็พยายามแก้ไขครับ ต้นที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้เป็นพันธุ์หมอนทองอายุก็ห้าปี แต่ว่าปีนี้ไม่ออกดอกครับ เราลุ้นว่าเขาจะออกดอกในเดือนธันวาคม ปรากฏว่าเขาไม่ออกดอก และก็มากระทบหนาวเมื่อกี้นี่ ยิ่งทำให้ใบร่วงหล่นเยอะ สภาพอย่างนี้ถือว่าต้นไม่มีความพร้อมในการที่จะออกดอก เราไปสังเกตดูตามใต้ท้องกิ่ง ปรากฏว่าเห็นมีตุ่มตาดอกออกมาบ้างเล็กน้อย แต่ว่านั่นเราไม่ใส่ใจแล้ว เพราะว่าการที่ดอกออกมาระยะนี้ถือว่าสายแล้วนะครับ ที่ อีสานข้างตอนบนนี้ เพราะว่าถ้าหากว่าเราจะเอาดอกไว้ ดอกเหล่านี้ก็จะพัฒนาไป ใช้เวลาในการพัฒนาถึงหกเดือน หกเดือนที่ว่าก็คือจะไปสุกในเดือนกรกฎาคมสิงหาซึ่งเป็นช่วงที่ ฝนตกชุกมาก สภาพของรสชาติทุเรียนจะไม่ตอบโจทย์นะครับดังนั้นต้นนี้เราก็ยกยอดไปในปีหน้านะครับ การยกยอดก็คือเราจะต้องทำการ บำรุงรักษาทางดิน เอายอดเอาใบชุดใหม่มาให้ได้ นับจากนี้ไปจนกระทั่งถึงเดือนพฤศจิกา หรือเดือนธันวา ก็จะใช้เวลาอยู่ราวๆสักสิบเดือนสิบเอ็ดเดือน ก็น่าจะเพียงพอในการฟื้นฟูต้นต้นนี้ในการที่จะเอาดอกในฤดูกาลถัดไป บางครั้งเราก็ต้องทำใจครับ เพราะว่าปีนี้เป็นเหตุสุดวิสัยมากดูสภาพครับ ใบเก่าใบแก่ร่วงสลัดลงไปเยอะนะครับ ถ้าหากว่าเราดูเทียบเคียงกับต้นยางพารา ยางพาราขณะนี้ก็กำลังร่วง ดังนั้น อ่ามันชี้ให้เห็นว่าสภาพความชื้นสัมผัสทางอากาศมันน้อยมากนะครับ ต้นทุเรียนก็ไม่ไหวก็ร่วงหล่นไป แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็พยายามที่จะฟื้นฟูเอาใหม่ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้ สวัสดีครับ